นั่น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 ว่าแล้ว เห็นเขาประสบความสำเร็จแล้วมาเคลมของเขานี่มันแม่นอีหลีครับพี่น้อง มีผู้ใดบางคนนี่อ้างเจ้าของว่าเป็นครูนะครับจักเป็นหยังบุนี่นะครับจักเป็นครูหยังบุนี่นะออกมาเคลมว่าเจ้าของเนี่ยเป็นผู้ที่แบบว่าสอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดยูทูบจังสันจังสี่พี่น้องล่าสุดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับนะเพิ่นออกมานะครับนะเพิ่นออกมาโพสต์นะว่าจังไหนล่ะเนี่ยว่าวันที่ 18 กรกฎาคม 2561 นะครับห่อหมกฮวกไปฝากป้าเวอร์ชันภาษาอังกฤษเพิ่นออกมาย้ำครับพี่น้องว่ามีการเบิ่งนี่25 ล้านนะแล้วก็มีการแชร์ 50,000 กว่าเพลงนี้นะครับนะเพิ่นออกมาบอกว่าข่อยนี่เฮ็ดมาเท่าไหร่แล้วเฮ็ดมาตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้วบ่นะพี่น้องผู้ใดบางคนก็เลยเบี่ยงประเด็นครับบัดนี้เนี่ยก็เลยเบี่ยงไปว่าตอบแทนบ่ได้ก็อย่าไปทำลายเขา พี่น้องคอยสิให้ฟังเด้อผู้ใดบางคนออกมาเว้าพี่น้องโอ้ยจะเป็นคู่แนวใดล่ะอย่าบอกเด้อว่าเป็นคู่ตุ๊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 นะเอาแล้วแต่สิคิดกันไปนะเดี๋ยวมาฟังครับมาฟัง
ควรตอบแทน ถึงแม้ว่ามื้อหนึ่งตอบแทนบ่ทันได้เฮาก็อย่าไปแว้งกัดเพิ่นมาใหม่ๆบ่ทันมีชื่อมีเสียงบ่ทันได้ดี
อีหยังก็บ่ทันมีชื่อมีเสียงว้ายเขามีชื่อมีเสียงตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้วเท้าไปอยู่ไสมาอยู่ในถ้ำทีกูถามเนี่ยคุณครูครับคุณครูครับคุณครูคุณครูครับคุณครูไปอยู่ในถ้ำหรือว่าเขาไม่มีชื่อไม่มีเสียงกูถามเนี่ยกูถามมึงเนี่ยว้ายกูนึกว่ามันตายไปแล้วคนปรึกเนี่ยเขามีชื่อเสียงตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้วคนหูจักตั้งแต่อยู่ต่างประเทศแล้วจ้าสิตอบแทนบุญคุณหยังกูถามเนี่ยนี่แหละนี่แหละกูบอกแล้วว่าอย่าอยากสิเข้มเขามันเข้มบ่ได้เอาความจริงมาเว้ามึงอย่าขี้โกกขี้หกตอนแหลกูสิบอกให้มันบ่ดีอย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปสตอมันไม่ดีนะเอาความจริงมาคุยกันไหมเอาความจริงมาคุยกันไหมเนี่ยกูบอกเลยอันเนี้ยแรกๆก็โกหกแล้วว่าบ่มีชื่อบ่มีเสียงของมึงกูยังบ่ฮู้จักเลยกูฮู้จักแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่กูรู้จักแต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของมึงอะนะกูไม่รู้จักเลยแม้แต่เพลงกูยังไม่รู้จักเลยโอ้ยอยากสิเข้มเขาอยากสิสอนเขาสอนเจ้าของก่อนน่ะนะชื่อเสียงบ่มีมาเกาะกระแสเขากลางๆกลางๆมึงกูยังบ่ฮู้จักได้เท่าซุมือนี่กูยังบ่ฮู้จักมึงเลยกูสิบอกให้ว้าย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 บ่อายติกูถามเนี่ยบ่อายตินะโอ้ยเดี๋ยวฟังอันต่อไปอีกพี่น้อง
มีหน้ามีตาอีหยังมากินข้าวบ้านเพิ่นนอนบ้านเพิ่นอยู่นำเพิ่น เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างไปนำเพิ่นไปร้องไปลำจนเกิดมีชื่อมีเสียงขึ้นมา ควรจดจำตรงนี้
นั่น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 เคมอีกแล้วเคมอีกแล้ว เพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างพามีชื่อเสียงอีกแล้วพี่น้องพาร้องพาลำว่าซั่นเด้พาเฮ็ดพาสร้าง กูถามแน่ นะกูถามแน่อันผู้ใดพาเฮ็ดพาสร้าง ผู้ใดพามี100 ล้าน กูถามตรงๆเลย อันของมึงนี่ เนี่ยอันของมึงเนี่ย เท่าซุมือนี่คันบ่มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิมี100 ล้านบ่กูถามแน่ กูเห็นแล้วไม่มีจ้า กูดูศักยภาพแล้วไม่มีไม่ถึง แม้จะมีวงหมอลงหมอลำก็มีไม่ถึง เพราะศักยภาพมันไม่ได้ ขนาดปล่อยให้ทำเองบริหารเองยัง ไปตุ๊เปะตุ๊เปอยู่นะจ๊ะผู้ใดพาเฮ็ดพาสร้าง มึงอย่ามาเว้า ศักยภาพคนของมึงมันบ่พอมันบ่ได้ นะเสียจังไหนก็บ่ได้ ว่าแต่ว่าสิลอกการบ้านอีกบ่หรือว่าสิลอกการบ้านผู้ใดอีกนะกูถามเนี่ยมีลอกการบ้านบ่ถามซำนี้ ศักยภาพบ่ได้ดอกจ้ามึงบ่ต้องมาเว้ามึงบ่ต้องมาเว้า นะพาเฮ็ดพาสร้างเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างพาร้องพาลำเอ้า เขาก็พาสร้างเหมือนกันเนี่ยพาขายของเนี่ยร้องรำมึงกูถามหน่อยร้องรำนี่ร้องรำทำเพลงเนี่ยมันได้เงินเป็น100 ล้านไหมไม่มีแต่เพิ่นพาขายของนี่จังมีเงินเป็น100 ล้านนี่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พาขายของพาสูขายของนี่จังมีเงินเป็น100 ล้านนั่นน่ะเพราะใครเพราะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ผู้ใหญ่บ้านพาฟินแลนด์พาสร้างพาทำตอนไปกับภรรเมียนี่อดีตภรรเมียนี่นะกูสิบอกอดีตกูสิบอกให้ อดีตภรรเมียนี่นะก็ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังอะไรก็ไปแบบเรื่อยๆมีคนดูเยอะแยะอยู่แต่มันก็ได้แค่นั้นนะครั้งละ200,000 กว่าบาทนะค่าไปนะ มันไม่ได้มีถึง100 ล้านหรอกยกเว้นจะขายของจ้า ขายของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พาขายของพาเฮ็ดพาสร้างคือคนนี้ นะ บ่แม่น ของสู ศักยภาพของศูนย์บ่ได้มึงอย่ามาตัวกูเอ้ยกูบ่ได้ปึกเด้อบ่เป็นสูน่ะเอ้ยมึงจะไปเฮ็ดพาสร้างไปเฮ็ดพาสร้างเอ้ยนี่ล่ะคนพาเฮ็ดพาสร้างพารวย100 ล้านนี่อย่าลืมบุญคุณเขาเขาเฮ็ดให้รวยให้ร่ำให้มั่งให้เมียบักเข้มบักเข้มไง อย่าเข้มคัก ว่าเจ้าของโอ้ยเป็นอาจารย์สอนจังสั้นสอนจังซี่โอ้ยบ่อายเห็นบ่นี่เขามาตอบโต้มึงคือบ่ตอบโต้เขากลับขึ้นมา ว่าไปจังสั้นไปจังซี่บ่องใดเขาโทรไปหาอีทนะอีทไอ้อะไรอีท พาสวบปะนะอีสานพาสวบปะนะ ถามว่าสร้างรายได้จังไดเฮ็ดจังไดน่ะเขาโทรไปถามเขานี่ไปถามกันเขาก็แนะนำมาเขาก็ไปศึกษาทั้ง YouTube ว่าเฮ็ดจังไดจังสิได้เงินจังสิมีเงินเขาบ่ได้มานั่งถามมึงดอกโอ้ยเขาบ่ได้มานั่งถามคนที่แบบว่าฉลาดหน่อยกว่าเขาดอกจ้าเอ้ยนะฟังอีกพี่น้องฟังอีกโอ้ยบ่มีความจริงเอามาเว้าจักเที่ย
ตอบแทนบ่ทันใด ก็อย่าแหว่งกัด
ตอบแทนบ่ทันได้ก็อย่าแว้งกัด บอกคนของสูพุ้นน่ะ ว่าตอบแทนบ่ทันได้ก็อย่าแว้งกัด กูสิบอกให้ คำว่าตอบแทนบ่ทันได้อย่าแว้งกัดนี่บอกสู เขาพาร่วมพาร่ำพารวย อย่าบอกได้ว่าฉันนี่แหละพาเขาร่ำเขารวย ใส่มึงร่ำมึงรวยบ่องใด พาเขาร่ำเขารวยบ่องใด นี่คือคนที่พาร่ำพารวย พาใครบางคนรวย แล้วก็พาอีกหลายๆ ชีวิตมีเงินมีทองมีบ้านมีรถ มีที่มีทาง หลายๆ คนน่ะนะ เบิ่งไว้แน่ กูสิบอกให้ เบิ่งไว้แน่จ้า เบิ่งไว้แน่ สูน่ะตอบแทนบ่ทันใดนะ คนของสูน่ะ ตอบแทนไม่ทันได้ ก็อย่ามาแว้งกัด ตอบแทนบ่ได้ก็อย่ามาทำร้าย คือคนของสู บอกคนของสู บ่แม่นมาบอกฟัง บอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พาสูร่ำ พาสูรวย พาสูมั่งสูมี มีแต่ความคิดต่างๆ เห็นบ่เนี่ย ตอบแทนเขาบ่ได้ก็ย้ายออกไปติล่ะหั่นน่ะ จากที่ของเขาน่ะ ย้ายออกไปทำแม่ พากันย้ายไปทำแม่ อยู่หาสิแตกติ โอ้ย สูบ่อายเด้อติ สูถามแน่ สูสิมาเคลมเขาซุอย่าง เว้าใส่ร้ายเขา เว้ย พอเขาขุดออกมาแล้วสิบ่อายเขาติ กล้าบ่ มึงกล้าไปโหนกระแสบ่ กล้าไปดีเบตบ่ มีอันใดแน่ เอา กูยอมรับว่าไอ้สูพาร้องรำทำเพลง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วบ่เป็น แต่ว่าการร้องรำทำเพลงมันก็ไม่ได้ทำให้ร่ำรวย 100 ล้านนะจ๊ะ ยกเว้นขายของจ้า ร้องผิดร้องถูก ร้องถืกคีย์กูก็เบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น่ะนะ เว้ย อย่ามา อย่ามา อย่ามาเคลม ไป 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 มึง อุ้ย อย่าสิมากระจอกนำหมู่นี่เว้ย